กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิรชาทวินถึงค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น มาจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ผลงานที่ผ่านมาก็ได้เหรียญทอง นักกีฬาอาเซียนของเวียดนามเหรียญทองค่ะ แล้วก็กีฬาแห่งชาติที่สุพรรณบุรีเกมได้ 1 เหรียญเงินกับ 1 เหรียญทองแดงค่ะ ก็ตอนเช้าก็มีการวิ่งค่ะ ถึง 7 โมงก็ทำภารกิจทุกอย่าง 8 โมงครึ่งก็ต้องไปเรียนถึงบ่าย 3ค่ะ แล้วก็เริ่มซ้อม 4 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ เป้าหมายสูงสุดก็อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ โครงการ Sport Hero ให้รายได้ค่ะ ช่วยประหยัดตังค์จากทางครอบครัว แล้วก็สามารถเป็นทุนการศึกษาในการเรียนต่อ สิ่งที่ได้จากการไปทดสอบโครงการ Sport Hero นะคะ ก็เป็นการความเร็วของร่างกายว่าปฏิกิริยาการตอบสนอง ต้องสิ่งที่ไปทดสอบมาสิ่งที่เห็นก็คือความเร็วค่ะ การ speed แล้วก็ step เท้าไม่ได้เลย ก็ต้องกลับมาฝึกฝนใหม่เพราะต้องไปทดสอบให้ดีขึ้นค่ะ คนที่ขอให้ถ้าพี่ๆน้องๆที่อยากเข้ามาเล่นตะกร้อหนึ่งก็ต้องมีใจค่ะที่จะมาเล่น แล้วก็ความอดทนความขยัน สิ่งสำคัญก็คือวินัยค่ะ ต้องมีในตัวเอง เก่งอย่างเดียวไม่พอค่ะก็ขอพ่อแม่พี่น้องถ้าเบิ่งความสำเร็จของเฟิร์นเด้อเฟิร์นเลเธอเต็มที่ขอบคุณค่ะ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย